วันสำคัญของการรอคอยของทุกท่านก็มาถึงแล้วในวันนี้นะคะ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่หอประชุม ด็อกเตอร์ บาบาซาเฮบ อัมเบดการ์ สันคูติก สภาครุ เมืองนาคปุระ ได้จัดพิธีบรรพชาสามเณรขึ้นแล้ว โดยมีพระภิกษุชาวไทย และนักแสดงชื่อดังของบอลลีวูด กากันมาลิก ผู้รับบทเจ้าชายสิทธัตถะ ในเรื่องศรีสิทธัตถะโครตมะ และประชาชนชาวอินเดียก็ได้มาร่วมในพิธีนี้กันอย่างล้นหลาม
น้ำตาแม่ หลั่งจากใจแม่ริน เพียงแม่ได้ยินคำกล่าวอำลา ดวงใจ ของแม่จะบรรพชา ติดตามพระสัมมาไปสู่นิพพาน
बारह बसा पोजीशन आ जाइए, तैयार है? रेडी, एक दो तीन, रेडी। अंजलि वंदा अभिवाद बुद्धो मेघाथो।
วัตถุประสงค์ในการจัดบรรพชาอุปสมบทให้กับชาวอินเดียในครั้งนี้ ก็เนื่องมาจากที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติสุทธี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี ได้รับนิมนต์มาเป็นที่ปรึกษาโครงการพลิกฟื้นคืนพุทธสุวรรณภูมิสู่พุทธภูมิ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยพระอาจารย์ทรงศักดิ์โกวิโท ซึ่งเป็นประธานในโครงการนี้ ได้นำคณะพระสงฆ์ไทย เดินธรรมยาตราจากปาระพานีถึงมุมไบ ระยะทาง ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ซึ่งได้จัดเป็นรุ่นแรก
ये पहली धम्म यात्रा है और इसके बाद हजारों धम्म यात्राएं निकलेंगी। और ये जो भिक्षु यहाँ बनकर आए हैं, मैं चाहता
उसके बाद दूसरी लाइन आएगी। कहाँ ऊपर पहनाएंगे ना, second floor first floor पे चले। केसा लोमा नखा दंता।
แม่ขอ อนุโมทนา ขอให้ลูกติดตาม พระสัมมา จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง
ชาวอินเดียถึงกับหลั่งน้ำตาด้วยความปลื้มปิติที่ครั้งหนึ่งในชีวิตได้ใกล้ชิดเหล่าพระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงเกิดความหวังว่าพระพุทธศาสนาจะได้กลับมาเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งยังดินแดนแห่งนี้ ด้วยเหตุนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติสุทธี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี จึงปรารภกับคณะสงฆ์จังหวัดสิงห์บุรี ในเรื่องโอกาสในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างไกล และเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนยาวนานสืบไป จึงได้จัดพิธีบรรพชาอุปสมบทให้แก่กุลบุตรชาวอินเดียในรัฐมหาราชขึ้น ซึ่งได้ประสานงานกับผู้มีศรัทธาในพระพุทธศาสนาชาวอินเดียร่วมกันจัดพิธีในวันนี้
เป็นช่วงบ่ายที่เรากำลังจะเตรียมบวชสามเณรชาวอินเดีย สองร้อยห้าสิบ รูป แล้วก็จะร่วมปฏิบัติธรรมเดินธุดงค์ในเมืองนาคปูกัน สาม วัน คือวันที่ หก เจ็ด แปด แล้ววันที่ เก้า เราเดินทางไปที่เมืองราชคฤห์ไปบวชเป็นพระ ที่วัดเวรุวันวัดแห่งแรกของพระพุทธศาสนา หลังจากนั้นเราก็จะเดินธุดงค์ต่อที่เมืองราชคฤห์ไปเมืองพุทธคยานะครับ ในวันที่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะครับ หลังจากนั้นก็จะร่วมกิจกรรมไปจนตลอดจนถึงธรรมศาลาเลลาดัก จนจบโครงการวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
จงฟังคำสอนพระอุปัชฌาย์ ให้ลูกเป็นอายุพระศาสนา เป็นเนื้อนาบุญ แก่มนุษย์เทวา แม่ขอภาวนา ให้ลูกยา ไปถึงที่สุด แห่งธรรม